พี่ไม่รู้ตัวอะไรนะ
เดี๋ยวผมก็ต้องไปกินข้าวแล้ว
ตาดำพี่ติดแต่พี่มองไม่เห็นตัว ตัวอะไรอะปืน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 
น้าเหรอโอเค
ปืน มาหาพี่นะใครปั่นอยู่ระวังกูลากผีมาไปแล้ว เฮ้ยไม่อดควรโก้เอาแล้วไม่อดควร พี่ปั่นไฟให้พี่ฉีกละ
น้ำไม่เท่าไหร่น้ำไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โก้สวยโก้โก้ทำดีๆโก้โก้โก้สุดยอดโก้
น้ำไม่เท่าไหร่
พี่มา
สวยโก้สวย
ค่ะ
น้ำไม่เท่าไหร่
แน่
พี่ยังไม่มาเลยครับ
พี่เน15 นาที
มาแล้วครับ
พี่เนปลูกข้าวอยู่
พี่เน 15 นาที
พี่เดครับเกือบโทรหาแล้วครับพี่
อยู่ตรงนาเกี่ยวข้าว
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
เกือบโทรหาแล้วครับเห็นมีเบอร์โทรศัพท์ที่เด็ดนะครับ
กินข้าวหรือปลูกข้าวพี่
เออ
โก้โก้มาหาพี่โก้
เลย
มันอยู่กับผมพี่มันอยู่กับผมมาหาพี่อะไรล่ะผม
โก้มาหาพี่
ยืนมองนั่งมองมัน
ข้าวมา
โก้มาหาพี่โก้
กินข้าวแล้วก็นั่งเมาส์มอย
โก้มาหาพี่โก้ไอ้สัตว์มาหากูจริงๆ
เมาทำไมวะเนี่ยรถพี่โก้
ไปเพื่อน
ใครจะเป็นเหมือนพี่วะแดกข้าวอย่างกับยัดนุ่น
อยู่กับพี่
ยัดนุ่น
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เขาไม่รู้ว่าแดกข้าว
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
แดกข้าวยังกับยัดนุ่น
อยู่อยู่ ไม่อยู่แล้วมันกลับมาซ้ำคนเดิมกลับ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 
ก็มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็ก
นะจะฟังอ่ะ เดี๋ยว stream ให้ดูนะ
เพื่อนคนเดิม เปิดหน้าหน่อยได้ปะ
อ่ะเพื่อนคนเดิมเปิดหน้าหน่อยว่าหมายความว่าจังไหน
เปล่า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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม รอคนจ้างงานใหม่ ยังว่างอยู่นะจ๊ะ
มันตามคนไม่หมดคนอยู่นะ เอาจุกเก่งว่ะเอาจุกว่ะ
เย็ดแม่
อืม ฟังไม่เพราะเลยไม่ชอบเลย
เย็ดเค
<laughs>
ที่ชอบว่ะ
หนึ่งเครื่องครับ อืม
สองเครื่องครับ อือ
อืม
อ่ะ
อูด
ยังเหรอ อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่เอาอะไรลุงบินอะไรเนี่ย
ไปเลยพี่ไปเลยผมจะเนียนปั่น
ไม่เห็นจริงเหรอเห็นมึงแล้วเห็นลุงบินเห็นลุงบิน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอะไรของเขาวะนะ
เห็นลุงบิน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นก็คือไม่เห็นสิพี่ไม่เห็นอุ้ย
ใช่เหรอวะ
โทติ๋มโทติ๋มเจอโทติ๋ม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
โอเคโอเค โอเคโอเค คลีน
กลับ
โทเทม
มันกลับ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 
ยิงใครกันไม่รู้
ใช่ใช่มันเจอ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 คนมันเจอโอ้ถูกชีวิต
เพื่อนอีกคนหนึ่งฮิวไม่ได้มันเป็นไรวะนะ
ใช่ไหมมันไม่อดควรไงน่าทำมาทำอาชีพเป็นหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ มันเป็น perk ที่ดีเราไม่อดทนนะ
ใช่มันลุกได้ไม่จำกัดแต่ก็แต่ว่าก็ทีเดียวตายใช่ไหมใช่
ลุกได้ไม่จำกัดนี่คืออะไรพี่
ลุกได้ไม่จำกัดก็เหมือนคือครบลุกไง ลุกได้เรื่อยๆถ้าล้มแล้วถ้าความไม่อุ้ม
โอ้เพื่อน สาระเร็ว
แต่ว่ามันเจ็บ
ท่านจะเจ็บตลอดเวลา
หายแล้วไมค์กูช็อตเหรออ๋อไม่ช็อต ไม่ใช่ไมค์กูช็อตหรอกอ๋อโทรศัพท์ใกล้ไมค์
อืม
อ้าว อะไรของเขานะครับ ไม่จริงก็ยิงมาสิอ้าว
เหลือเครื่องเดียวครับเหลือเครื่องเดียวครับ
รออยู่นะ
โอเคค่ะ ไม่จริงก็ยิงมาดิครับ
เดี๋ยวฆาตกรอยู่กับพี่เหรอใช่เหรอ
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ใช่อยู่กับผม
แล้วก็ลากเข้าบ้านเหลื่อม หาใครล่ะพี่
บ้านเหลืองบ้านเหลือง
อยู่กับพี่ไปละ
ใครล่ะจะอยู่กับผม พี่วิ่งมารับเองนะไม่เกี่ยวกับ
เครื่อง จะเสร็จแล้วอ่ะก็ปั่นให้หน่อย
ผมรีบไปรีบไปได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่กับพี่อยู่นะ
อะไรของเขาน่ะ
ยังอยู่กับพี่อยู่นะ
มันเดินไปเครื่องเดิมเดินไปเครื่องเดิมเมื่อกี้นี่
ใช่มันอยู่ก็กูลากมาไง
แกะโทเทมไฟครับ อ้าว
ใช่มาหาโก้ละ
อ้าว อ้าว พี่ทำไมเงียบจังเลย
อ่ะพี่โจ๊กอยู่
ทำไมพี่เงียบจังพี่จุกอะไรมันฟันผมเนี่ย
โก้เหลือเครื่องเดียวแล้วโก้จุกสี่เครื่องสวยโก้สวย โก้ลมโล่งๆแล้วโก้
ฮึบ แมทเทพนะครับเนี่ย แมทเทพนะครับเนี่ย โอ้โห
โก้ฉีกซ้ายไป เอ้ามันตามโก้อยู่เวยเอ้ย
ยิงมาสิสัตว์ แล้วจริงก็ยิงมาดิครับ โอ้โอ้
วิเธอจะมีโนวันหรือเปล่า
ก็มาดิครับ ไล่ดิครับไล่หน่อยครับ ไล่หน่อยครับ ไล่หน่อยครับ
เอาเลยโก้พี่เปิดตัวแล้วพี่ไม่รอซับละ
ไล่หน่อยครับ
เสื้อผ้าของเจฟ
ไล่หน่อยครับ
โคตรเท่เลย ชุดใหม่อ่ะ
ไล่หน่อยครับ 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 ไม่ยิงหรอครับอ้าวติดนะครับติดนะครับแบบนี้ติดนะครับติดนะครับติดไม้นะครับ
โก้ติดใช่ไหมใช่
ติดไม้นะครับ อ้าวทุบเครื่องเหรอครับ เอ้ยทุบเครื่องทุบไม้มาดิครับ reload ไหมครับ reload ไหมครับ reload ไหมเอ่ย reload เหรอครับ
โก้โก้99แล้วโก้เปิดเลยไหมหรือไง
reload เหรอครับ พี่ต้องมารับให้ผมแล้วแหละ มันแบบไปผมเลยนะโอ้ผมอยู่อีกประตูนึงอ่ะพี่คิดว่าไงล่ะ ไม้เทพยังไม่เล่นไม้พี่คิดว่าไงพี่คิดว่าไงดี
ถ้าไม่มีโนวันอ่ะที่สามารถย
จุกนานจัด
กช่วยได้
จุกนานจัดเลย รู้สึกเหนื่อย
เอาเพื่อนเปิดเพื่อนเปิด
รู้สึกหนัก ชิบหายละ
โก้พับ
ชิบหายละ
โก้พับไม้
ชิบหายละชิบหายละ
รอพับไม้
ชิบหายละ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  ชิบหายละ ทั้งวันนะเพื่อน
ไม่อยากเทรดอ่ะ
ทั้งวันอะ ทั้งวันอะ ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับวันเนี้ย ทั้งวันนะครับ <laughs>
กูไปแล้วโก้เสียเวลากูอ่ะ
ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับพี่ต้องมา
เออ งั้นดูใน
พี่จะ
มันเทรดไม่ได้โก้กูไม่มี perk ไม่มี perk sprint
พี่มาเปิดประตูอีกบานหนึ่งให้ผมก็ได้นะตามจริงอะ
ได้เหรอวะได้ก็ได้อะ
เพราะว่าผมแม่งเอ้ยมึงเล่นส้นตีนอะไรอยู่เนี่ย โอ้
โก้ยาวๆก็กำลังเปิด ยังไม่เสร็จนะ
จบยังพี่
อุ้ย พี่จุ๊ก
โก้ยังไม่เสร็จโก้ยังไม่เสร็จ โก้มาหาพี่ว่ะ
โอ้ไปหาสักทีเถอะ โอ้ โคตรเหนื่อยเลย
โก้กลับเข้าไปอีกประตูได้ไหม
ได้พี่กำลังหาอยู่
พี่กำลังลากไปอีกประตูนึง
ไม่ใช่ลากมาประตูผมกำลังหาแล้วไม่เอานะ
โก้มันเป้าประตูนั้นเหรอโก้โก้หลุดไหมถามจริงหลุดไหม
อะไรนะพี่
เฮ้ยโก้หลุดหรือเปล่า
หลุด
โก้หาประตูพี่ไม่รู้ประตูอีก
หาประตูอยู่
พี่ไม่รู้อยู่ไหน
นี่ไง นี่ไงประตูอยู่ข้างหน้า
ไป เพื่อนเรารีบเปิดเกิน99ไว้ โก้จุกเข้มก็ต้องตัดละเนี่ยตานี้โก้ต้องจำว่าตาไหนเว้ย เมื่อคืนโก้เล่นอย่างเงี้ยตาหนึ่งต้องจำตาไม่ได้คือลืม
ใช่เหรอ ผม คือพอดีผมจุ๊บ
โอ้โก้โก้อย่าบูลลี่ฆาตกรนี้ดิ
ไม่มีคำว่าเค็ม มีคำว่าเค็ม
โก้ชอบบูลลี่
เอมาแล้วป่ะพี่
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอเคจบแล้วครับ
กูชอบบูลลี่อะครับทุกคน
พี่ยามแม่งชอบบูลลี่ฆาตกรนะเว้ย
พี่อ้ำอะไรพี่อ้ำจะ
แต้มอะไรบ้าง
support อยู่อะไม่กล้าไปซับเลยดู perk ก่อน
โอ้ 8,000เลยอ่ะ
ก็ไม่มี perk เหรอ perk bug แน่เลย
จุ๊บ ไม่ผม no perk ไง
ใช่เหรอ
คิดว่าไง
อืมขอมา
เออ
โอ้ก็สุดยอดก็เก่งมากตบมือตบมือ โอ้คุณ
อืมคนก็คิดหวังอยู่
เหมือนกูเหงาอ่ะ